แล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกได้ความรู้มากในการเข้าอบรม DTC รุ่น 2 นี้ เพราะว่าวิทยากรต่างๆ สร้างทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Digital Transform ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบันด้วย ก็ยุคสมัยโควิดนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันโดน disrupt ไปหมดเลย จากการที่เราค้าขายธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องมาทำออนไลน์มากขึ้นน้ำผึ้งเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งก็ขายไก่เหมือนกันแบรนด์ p o d y ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่เนี่ยน้ำผึ้งก็การที่มาเรียนในครั้งนี้เนี่ยก็ได้เอากลยุทธ์หลาย ๆ อย่างไปปรับใช้ในการขายออนไลน์ให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการขายออนไลน์ต่าง ๆ Facebook Line Ad หรือว่ากลยุทธ์ต่าง ๆ ที่ทางวิทยากรเนี่ยเขาได้สื่อมาว่ามันมีกลยุทธ์อะไรบ้าง กลยุทธ์ต่าง ๆ เหล่านี้ในการทำออนไลน์เนี่ยเราก็เอามาใช้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้ยอดขายเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นนะคะ แต่ว่าในการที่เราจะเอา เทคโนโลยีหรืออะไรเข้ามาใช้เนี่ย มันจะทำไม่ได้เลยถ้าคนของเราไม่พร้อมนะคะ เราก็ต้องพัฒนาคนในองค์กรของเราด้วย เวลาปาร์ตี้ตอนเย็นก็จะเป็นเวลาที่เราได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้เพื่อนใหม่ในวงการดิจิทัลบ้างในวงการอื่นๆบ้าง